Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
ร้อนแล้วนะร้อนแล้ว
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
happy birthday to you.
ครับ
โอ้
มาแล้ว
ย โอเคนะ
เอ้
มาแล้วโอเคแล้ว
ย birthday
อันนี้เตรียมมาจากกรุงเทพนะ
นะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอาไปการ์ดครับอ๋
อะไร
โอ้มีการ์ดด้วยเชดโด
อ
เอามานั่งก่อนนั่งเลย
เออ
นั่งนั่งนั่งบนนี้
แค่นั้นแหละนี่เธอที่ใจค่ะอ๋อ
ดีใจดีใจ
อ๋อ
ก่อนแล้วก่อนแล้วโอ้ ยความสุขมากๆเลย
นึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหรอ ป้ายังเป็นเซอร์ไพรส์เลยเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เซอร์ไพรส์
เออ
แล้วป้าบอกไปเปิด
ไหม
สบายดิ
ทำไมอ่ะ
ป้าบอกคงไม่มาแล้วมั้ง
ประชุมเสร็จเลย
<laughs> นะ
เออมาชุมเสร็จแล้วก็ออกมาเลย
โอ้มา
อ๋อ
มาชมห้องซะหน่อยสิ
เป็นไงห้องเป็นไงฮะ
โอ้ยสวยงามค่ะ
แต่ข้างนอกก็ดีข้างนอกก็ดี
ข้างนอกก็ชิลค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
นั่งข้างนอกได้
ออกไปดิออกไปได้เลย
ชอบที่มันมีเตียงอ่ะ
ออกไปได้เลย
แต่เสียดายแล้วไอ้สระว่ายน้ำมันเปิดช้าไปเลยจะตากินชิมดูอาบน้ำยังเนี่ย
อาบน้ำแล้ว
อาบเรียบร้อยตายแล้ว
แล้ว ดีอย่าง